ครับก่อนที่ทุกท่านจะไปชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กับวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 16 นะครับตุลาคมนะครับ เช้าๆพาทุกท่านมาดูนะครับ แปลงนาที่หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับฝนตกไปทั้งคืนนะครับ แล้วก็ลม นะนิดหน่อย นะทำให้ข้าวล้มนะครับข้าวล้มแล้วนะครับแต่ก็ยังดีนะครับ นี่คือเหตุผลที่ ผม ระบายน้ำออกให้หมดนะครับ ระบายน้ำออกให้หมด นะครับ เหลือไว้นิดหน่อย ต้นมันก็แข็งแรงอยู่นี่ขนาดแข็งแรงนะครับนี่มันล้มมันก็ไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไรครับ ข้าวก็ ใส่เม็ดเรียบร้อยนะครับ คาดว่า จะได้ เก็บเกี่ยวในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ทุกปีนะครับที่เก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 ประมาณนี้นะครับ หน้านี้ทุกปีเลยนะครับ จะได้เกี่ยวข้าว นะครับ วันนี้นะครับที่พาทุกท่านมาดูนะครับ แปลงนาที่ โดนลมพัดล้มนะครับที่ ข้าว ออกรวงแล้วนะครับแต่ ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ถ้าล้มถ้าไม่มีน้ำนี่มัน ก็ยังจะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันใส่ น้ำนมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเม็ดเต็มแล้วนะครับ ที่มันล้มเพราะว่า น้ำหนักจากรวงนะครับพับลง นะครับต้นข้าวก็ ตัวนี้อย่างนี้แข็งแรงดีนะครับ ถ้าไม่ได้เอาน้ำออกนี่จะมีปัญหานะครับ คือถ้าล้มไปแล้วมีน้ำแช่ ต้นข้าวก็จะ เน่านะครับแล้วก็ รวงข้าวที่แช่น้ำมันก็จะเสียหายนะครับ นี่คือเหตุผลที่ ตาม ที่ผมทำมานะครับก็ไม่ขังน้ำไว้นะครับไม่ขังน้ำไว้ เพราะว่า กลัวว่าเวลา ข้าวล้มแล้ว รวงข้าวแช่น้ำแล้วมันจะเสียหายนะครับ แปลงนี้ที่ หลังจากที่พ่นฮิวมิกไปครั้งสุดท้ายเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะครับนี่ ก็ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ เหลืออีกประมาณ ไม่ถึง2 อาทิตย์ก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวเพราะว่าฝั่งข้างบนนู้นนะครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งยังไม่สุกเท่าฝั่งนี้นะครับตัวนี้น่าจะสมบูรณ์กว่า นะครับ ก็ รอดูให้ฝั่งนู้นนะครับ สุกเหลือง ทั่วกันก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ อีกไม่เกิน2 อาทิตย์ครับ เดี๋ยวแปลงนี้ก็ จะได้ ฟางให้วัวแล้วนะครับ ปีนี้ก็จะเกี่ยวให้ต่ำๆหน่อยนะครับจะเก็บฟางไว้ให้วัว นะครับพาทุกท่านมาดูนะครับเพื่อ พื้นที่ไหนเป็นอย่างนี้บ้างนะครับ นี่ครับ ลงไปก็ท่วมหัวนะครับนี่แต่ว่าที่จริงก็ไม่อยากให้มันสูงขนาดนี้นะครับแต่ว่าก็ จำเป็นนะครับ เพราะว่านาแปลงนี้มันอยู่ ลุ่ม นะครับ น้ำฝั่งนู้นไหลมานี่หมดนะครับเพราะหว่านปุ๋ยเมื่อตอนที่พายุเข้าครั้งที่แล้ว นะครับฝั่งข้างบนหว่านปุ๋ยน้ำไหลมานี่หมดนะครับ แปลงนี้ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ ก็มี สารอาหารมาให้นะ แต่ก็ระบายออกนะครับทัน นะครับ ก็ ต้นก็สูงอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวปีหน้าคิดว่า ก็ไม่อยากให้ต้นมันสูงนะครับแต่ว่าปัจจัยอื่นๆที่เราควบคุมไม่ได้มันก็ต้องดูตามสภาพนะครับ ที่นี่คือเหตุผลที่ หว่านข้าวห่างนะครับ เพราะว่าแปลงนี้นะครับ อยู่ ต่ำกว่าเขาแล้วก็เป็นทางน้ำด้วยนะครับนี่ระยะห่างนะครับนี่เหมือนกับนาดำเลยนะครับแต่ว่า บางคนมามองแล้วนะครับหว่านห่างเกินไปอย่างงู้นงี้งั้นนะครับแต่ว่า ผมไปดูแปลงที่เขาหว่านถี่ๆแล้วก็มันถี่กว่านี้แล้วก็ มันก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะแต่ว่าขึ้นอยู่กับการจัดการด้วยแต่ว่า ผมคิดว่ารวงมันจะเล็กนะครับ ถ้า หว่านทีนะครับ ตามที่เคยทำมานะครับ หรือว่าบางคนอาจจะหว่านทีแล้วก็ ใส่ปุ๋ยได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าใส่ปุ๋ยได้นี่นะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยแล้วก็ เพียงพอมันก็ อาจจะได้นะครับแต่ว่า คิดว่าเมล็ดน่าจะไม่เต็มนะครับ ไอตัวทีๆนี่คือ เมล็ด ส่วนที่มันอยู่โคนอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไม่เต็มนะครับมันจะลีบเยอะแต่ตัวนี้ เต็มหมดนะครับนี่ เต็มทุกเม็ดเลยนะครับ ถ้าวันห่างๆนี้นะครับ ก็มีหลายรวงที่ ใหญ่ๆเหมือนกับที่ตอนนั้นผมนับได้200เกือบ280เมล็ดนะครับ นะ มีรวงใหญ่ๆก็น่าจะถึง300นะครับที่ มันอยู่ตามมุมตาม ริมคันนานะครับ อยู่ตามริมคันนา ก็น่าจะถึงครับ ลองนับดูนะครับ ถ้านาใคร ได้ถึง300รวงนะครับ คอมเมนต์มาด้วย หรือว่า หนึ่งรวงแล้วได้ไม่ถึง200ก็น่าจะมีนะครับถ้าใครหว่าน ถี่เกินไปนะครับ นะมันก็ไม่ได้ผลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพาทุกท่านมาดู นะครับแปลงนาหลังจากพายุเข้านะครับนี่ก็จะมาอีกแล้ว แลปื้อๆอีกแล้วครับนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่มีน้ำนะครับก็ปล่อยให้มันล้มไปไม่เป็นไร แต่ก็รถเกี่ยวข้าวก็จะลำบากหน่อยนะครับก็เกี่ยวช้าๆเอานะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดนะครับให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะได้ หาสาระดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับถ้ามีเวลานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ